มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิพาไปเบิงหญ้าหางกระรอก ท่งนี่แม่อ้อยมา ตัดตั้งแต่อั่น ปีที่แล้วค่ะ มาเบิงอีก พุ่นพี่น้องเห็นบ่ค่ะพุ่น ปื๊ด แดงจ้ายวายอยู่พี่น้อง อืม มีน้ำมีน้ำ
กำลังเกิด
เอออันนี้ท่านได้ถอก กำลังเกิดมา พายางไปเบิงพ่อตัดไป แต่ว่าหมู่ที่ตัดหญ้าหางกระรอกอ่ะเขาบ่ได้ตัดรอบเดียวเด้ค่ะ มากับน้องมินนี่เขาบ่ได้ตัดรอบเดียวเขาตัด เพราะว่ามันขึ้นมาเรื่อยค่ะ ตัดไปเรื่อยตัดหมู่สูงก่อน แล้วค่อยตัดหมู่อันน้อย พายางมาเบิ่งพี่น้องพุ่น ปีว่างหันมาเอาธงเดียวนี่ธงนี่ล่ะค่ะ มาขอตาเพิ่นแล้วนี่เบิ่ง นี่ ขันซ้ำนี่พ่อตัดแล้วค่ะยาวแล้วไปย่างไปต่อ ไปเบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งคนบรรยากาศ บรรยากาศยามมื้อแลง อันนี้ก็สิพ่อตัดแล้วค่ะ ดอกยาวแล้วงามแล้ว พามาเบิ่งทางนี้บ่ได้มาคราวเดียวสองมื้อคือจักมื้อนี่ สามมื้อเนาะ อุ้ยพ่อตัดแล้วค่ะ เบิ่ง อีกสามสี่มื้อแม่อ้อยก็สิมาตัดแล้วตัดเอาหมู่ยาวๆก่อนดอก
มันดีใจ
ปาดเบิ่งเบิ่ง
ดีใจ
เห็นบ่
จะได้มาตัด
น้องมินี่ยังก็เว้าไหมวะ
ดีใจจะได้มาตัด
น้องมินี่ดีใจจะได้มาตัดเบิ่งพี่น้อง ตัวนี้มันยาวหรอค่ะพุ่น
แล้วแม่ก็ลงไปผู้เดียวหนูก็บ่ได้ลงจากน้ำ
ไปย่างไปเบิ่ง แต่ว่าอัน อันนี้ก็สิตัดแตะมูยาวๆล่ะพี่น้องตัวหมูสั้นๆบ่ทันขึ้นก็บ่ทันตัดดอกค่ะ นี่นี่เบิ่งตัวนี้มันก็ยาวแล้วก็พอพอเอาได้แล้วค่ะแต่ว่ามันถอกบ่ทันเต็มที่ อืออันนี้ก็ได้พุ่น น้ำข้างทาง เบิ่งเบิ่ง ไฮ่นี่ปีที่แล้วมันแก่เร็วเด้เนาะนี่เนาะ ไฮ่นี่ปีที่แล้วมันแก่เร็วค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้เอาไฮ่นี่เลยพี่น้องมันแก่ก่อน พามาย่างไปเบิ่งทางพุ่น นี่เบิ่งนี่ คันสมมุติมันยาวก็สิประมาณนี้ค่ะ เบิ่ง พ่อตัดแน่แล้วนี่ ไปย่างไปเบิ่งไปเบิ่งไฮ่พุ่นน้ำ
มันมีทางอ้อมด้วย
ปีที่แล้วไฮ่นี่บ่ได้ตัดไฮ่นี่มันแก่ก่อน
ข้าวตัดให้นี่น้ำมันมันติ
ตัดไฮ่นี่อยู่แต่ว่ามันแก่แห้งก็เลยบ่ได้เอาไฮ่นี่ซ้ำพี่น้องปีที่แล้วเอาแต่ไฮ่พุ่น ป๊าดพ่อตัดแล้วเด้นี่ เฮาก็มาตัดตะมูยาวๆก่อน
อ้อม อ้อมเอาแม่
อืม ย่างไปทางพุ่น เบิ่งพี่น้องพุ่น เห็นบ่ พามาเบิ่งพุ่นน้องมินี่ไปหอดพุ่นแล้ว ย่างไปเบิ่งก่อนค่ะ ไฮ่นี่กำลังมาเบิง ผุ่นทางผุ่นกำลังสิถอก
นี่มันแก่ดิ
หืม
นี่เหรอแก
เอออันนี้มันคนละสี แต่ขาใส่ได้คือกัน ไฮ่นี่น่าจะได้มาตัดก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่เดี๋ยวเม็ดมันกะหล่นคนละสีบ่เป็นหยังผุ่นทางผุ่นเห็นบ่ ผุ่นพี่น้องทางผุ่นผุ่น
อุ้ยแม่หนูดีใจมาก
ผุ่น ผุ่น พามาเบิงไปย่างไปเบิงทางผุ่นก่อน ก็สิได้ แก่แน่เหรอเด้นี่ แก่แน่แล้ว แต่ว่าไฮนี่กำลังสิขึ้น นี่พี่น้อง เออเห็นบ่นี่ พามาเบิ่งยามมื้อแลงมันสังแนมเห็น ไฮนี่กำลังสิขึ้นค่ะพี่น้องคะ อืม อืมแต่ว่าไฮนี่ไฮนี่ยาวคักแล้วเนาะ ไฮนี่ยาวคักแล้วพี่น้อง โดงเดงโดงเดงแล้ว ยาวแล้วค่ะ ไฮนี่ใกล้สิได้ตัดแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ อีกสามสี่มื้อก็ตัดได้แล้วไฮนี่ นี่ไฮรอถนนนี่
แม่เขาเอาเงินมาตัดใส่เฮ็ด
ไฮรอถนนนี่พ่อตัดแล้ว อืม แต่ว่าไฮ ไฮทางนี่บ่ทันได้พ่อตัดพี่น้อง
อันนี้พ่อไป
อันนี้พ่อแล้วบ่ต้องเด็ดเด้อลูก อันนี้ยาวแล้วนี่ นี่พ่อตัดก็คือยาวแล้วค่ะยาวงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ พาพาถ่ายเบิ่งทางนี่มองเห็นบ่
อ้อมปะ อ้อมปะ
พี่น้องจังได ดีใจแท้สิได้ตัดหญ้าแล้ว ปีที่แล้วพี่น้องปีที่แล้วให้นี่
เรีย
แม่อ้อยลอยน้ำเกี่ยว น้ำขึ้นมือสุดท้ายน้ำท่วมลิบเลยแนมบ่เห็นเลย ลอยน้ำเกี่ยวมือสุดท้ายโอ้ยพี่น้องเบิ่ง ตาสะอ่อนเนาะงามบ่ อืม
จะอ่อนซ้อน
เบิ่งโอ้ยมีแต่งามๆเลยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวยางอ้อมไปทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเบิ่ง ปีที่แล้วเกี่ยวให้นี่ให้เดียวแล้วก็ให้ให้ให้นี่ให้นี่นิดนึง ให้นี่นิดนึงค่ะ เออ งามแล้วพี่น้อง
ให้นี่บ่ได้ตัดเนาะ
เบิ่ง พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องคะแล้วก็มาจอบเบิ่งหญ้า
ให้นี่บ่ได้ตัดเนาะ
หญ้าพ่อตัดแล้วโอ้ยให้นี่บ่ได้เอาปีว่า มาจอบเบิ่งหญ้าเบิ่งเบิ่งทายรูปทางนี่ให้
แม่ดู แม่เหยียบ
ติ พี่น้องเบิ่งมินี่ยืนอยู่นั่นละ เบิ่งแม่อ้อยสิให้เบิ่งทางนี้มันสิเห็นชัดเลย เห็นบ่ โอ้ยพี่น้องงามคักงามเนี่ย พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า